สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ID 8 นะครับจริงๆเนี่ยตั้งใจจะทำคลิปเปิดตั๋ว 7 ปีครึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับตัวเกมเอาตู้ 7 ปีครึ่งออกไปไหนก็ไม่รู้นะ คาดว่าน่าจะเป็นบั๊กนะครับ เดี๋ยวคงจะเอากลับคืนมานะครับอาจากนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดตั๋วกาชาปกติกันดีกว่านะครับในส่วนของ Event Login พิเศษนะครับก็จะเริ่มนะครับ จริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ ตอน4 ทุ่มเมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ว่าผมเข้าเกมมาไม่แน่ใจนะ ว่าผมรับไปแล้วหรือยังนะ ก็จะเป็นตั๋ว7 ปีครึ่งนะครับ แจกกันรัวๆนะครับ ตอนนี้ตู้เนี่ยหายไปอยู่นะ หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอเอาตู้กลับมานะครับเดี๋ยวดูบทสรุปกันนิดนึงนะครับ ก็ฉลอง 7 ปีครึ่งคุ้มกันไหม ถือว่าแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนของตั๋วกาชานะครับ อันนี้นับจากในส่วนของ stage หลักทั้งหมดนะครับ ด่านบอสเนี่ยมีทั้งหมด 37 จุดนะครับID 7ผมก็เคลียร์เรียบร้อยทันทีเลยนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ตั๋วกาชา 55 ใบ เฉพาะในด่านนะ 55 ใบนะครับ แบ่งเป็นแจก 5 ใบ 8 ด่าน ผมไม่รู้ว่ามันสุ่มหรืออะไรยังไงนะ แต่เท่าที่ดูคอมเมนต์มาเนี่ย แจก 55 ใบ น่าจะเท่ากันทุกคนนะ ผมไม่แน่ใจนะ ของผมเนี่ยได้ 5 ใบทั้งหมด 8 ด่านก็เป็น 40 ใบนะ แล้วก็ 3 ใบ 3 ด่านอีก 9 ใบแล้วก็ 2 ใบ3 ด่านอีก 6 ใบ ทั้งหมดก็เป็น 40บวก9บวก6เป็น 55 ใบนะ ผมได้ตั๋วกาชามาทั้งหมด 55 ใบนะครับเดี๋ยวจะเปิดกันสัก 5 รอบ 6 รอบแล้วกันอันนี้ยังไม่นับรวมที่ตัวเกมแจกมาตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ ตัวเกมแจกมาอีก 5 ใบทั้งหมดก็ได้ 60 ใบ แต่ว่า 55 ใบเนี่ยจากในด่านนะครับเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตู้ 7 ปีครึ่งหายไปเฉยเลยครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูเล่นๆนะ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งเตือนนะครับ เรื่องของการใช้กบนะ โอเค ผมอยากได้บอสครับสาเหตุเพราะว่า skill ที่ต้องการเนี่ยมันอยู่ใน skill 1ผมไม่จำเป็นต้องสลับร่างครับ คือตัวเกมแจกกบมาเยอะมากครับ ค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวนะครับ บทสรุปเนี่ยตั๋วกาชาเดี๋ยวลองคอมเมนต์มากันสักนิดหนึ่งนะครับว่าได้นะครับตั๋วกาชานะครับ เอาเฉพาะในด่านนะ ได้ 55 ใบเท่ากันหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องนับของเดิมดูดีๆนะ แล้วก็ไม่นับรวมที่ตัวเกมแจกมาตอนเซิร์ฟเปิดอีก 5 ใบนะผมได้ 55 นะครับ แล้วก็กบแดง 7 ดาว อันนี้ได้มา 1 ตัวนะครับ แล้วก็กบแดง 8 ดาวให้มา 12 ตัวนะครับ คือ ID 8 ก็เลยแบบว่ากบพรึบเลยครับตอนนี้นะครับ คือตั้งใจจะเปิดตู้ 7 ปีครึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้เลือกแล้วนะครับว่าจะเอากบแดงเนี่ยปั้น Ranger ตัวไหนขึ้นมาใช้งาน คือตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงดันลีกแล้วนะ ก่อนที่โคลาโบจะมานะครับ โอ้โห เหมือนตั๋วแจกฟรี เดี๋ยวก่อนนะ ผมเปิดแค่นี้พอแล้วกัน โอ้จริงๆอยากได้บอสครับมาเสริมแกร่งนะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยใส่เกียร์ใส่ buff ได้เลยนะครับสบายๆเลยนะ แล้วก็กบดำเนี่ยแจก10ตัวกบดำแจกเยอะมากครับคือตอนนี้ ID8 เนี่ยผมสามารถปั้น max ได้เลยนะ1ตัวนะครับแต่ไม่ปั้นครับ ผมเปิดแค่นี้พอกักเอาไว้ก่อน กักไว้ก่อนนะเผื่อวันพรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับคือตอนนี้นะครับของมันยังใหม่อยู่นะผมไม่รู้ว่ามีบั๊กอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเข้ามาไหม อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคนะครับก็แจ้งเตือนกันนะครับในส่วนของคนที่กำลังจะปั้น Ranger Max ครับคือน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะปั้นคำว่าปั้นของผมคือ ใช้วัตถุดิบทั่วไปสลับเป็นเวล140 Ultra ขึ้นมาใช้งานนะไม่ใช่ว่าตีบวกกบดำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน max นะอันนี้ผมไม่เคยแนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทิศทางที่ดีคือใครอยากทำก็ทำต่อไปเราไม่ว่านะแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยต้องเก็บกบให้ครบ20ตัวตอนนี้เนี่ยใครที่แบบว่าโอเคละปั้นตัวเก่งไปแล้วนะครับกบยังไม่ถึงนะครับอาจจะแบบ10กว่าตัวแล้วซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาแจกกบดำมาอีก10ตัวนะครับเนี่ยทั้งหมดผมเป็น19เดิมมีอยู่9นะได้อีก10ตัวเป็น19แต่ผมจะไม่ปั้นนะคนที่ยังไม่ได้ปั้นนะครับแนะนำว่าเก็บกบเอาไว้ก่อนโคโรโบนะครับก็ โอ้อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเดือนก็แนะนำก็คำแนะนำของผมเนี่ยจะให้เราดูโคโรโบ ยกเว้นว่าเรามีตัวเก่งอยู่แล้วนะสมมุติว่ามีตัวเก่งอยู่แล้วที่ผมเคยแนะนำไปในคลิปต่างๆนะครับก็ปั้น max ได้เลยตัวพวกนี้เป็นตัวที่แบบหายากยกตัวอย่างเป็น เมลิโอดัสอย่างนี้ยกตัวอย่างตัวเดียวพอนะครับอยากรู้ไปดูคลิปนะครับหรือเดี๋ยวจะรีวิวนะครับโคโรโบเรนเจอร์ย้อนหลังให้ดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่แบบว่ามีอยู่เนี่ยตัดสินใจปั้น max ได้นะครับถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับหรือไปดูย้อนหลังก็ได้นะคือตัวที่เก่งผมก็จะบอกว่ามันเก่งนะครับแนะนำว่าให้เก็บกบเอาไว้ก่อนนะเผื่อโคโรโบรอบหน้าเนี่ยเป็นโคโรโบที่เราชื่นชอบนะครับเป็นตัวเก่งมากเราจะได้ปั้น max ได้ทันทีนะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีกบอยู่20ตัวพอดีนะครับอย่าเพิ่งรีบใช้นะ ในส่วนของตู้7ปีครึ่งนะครับ ก็เอาตัวปกติใช้งานไปก่อนมันยังมีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะจากนั้นเนี่ยก็เก็บเอาไว้นะครับกบนะครับเอาวันนี้มาแนะนำนะครับในส่วนของตรงนี้ตรงนี้ผมกดขอกดรับก่อน คือจริงๆตั้งใจจะมาเปิดนะโอ้โหตัวเกมนะครับเอาตู้ไปไหนก็ไม่รู้นะส่วนตัวแจกฟรีนะครับเดี๋ยวจะรีวิวในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอา ID หลักรีวิวในวันพรุ่งนี้นะครับ ในบาง ID นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า ID ไหนเนี่ยที่มีกบดำเยอะนะครับกบดำล้นนะครับคือกลายเป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าในนะครับการทดสอบเนี่ยตัวเกมเนี่ยเอามาทดสอบในเซิร์ฟจริงเนี่ยมันมีข้อมูลแค่ร่าง6ดาวแต่ปรากฏว่าพอมันอัพไปถึงร่าง hyper เลยนะครับเป็นตัวที่ผมมองว่า ค่อนข้างออกแบบก็โอเคนะถือว่าเท่ครับแล้วก็แจกฟรีถือว่าหลายคนน่าจะดีใจนะสำหรับคนที่ไม่มีตัวชนใกล้นะครับคือเอาเบื้องต้นไปก่อนนะเจสสิก้านะครับก็เป็นสายพลังนะครับคือตำแหน่งยืนเนี่ยมันเป็นตัวชนใกล้นี่เลยนะครับเคลื่อนที่อาจจะช้านิดนึงความเร็วในการโจมตีก็ ไม่ได้น้อยนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับความเร็วในการโจมตีก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับ cooldown Ranger นะครับเดี๋ยวพอไปถึง Ultra และ Hyper เนี่ยน่าจะปกติส่วนของแร่ธาตุเนี่ยอันนี้ยังไม่การันตีนะเพราะว่าตอนที่มันเป็น6ดาวเดี๋ยวผมไล่ดูทีละร่างไปดีกว่า มันกดดูไม่ได้นะคือตอนนี้ข้อมูลตอนที่ผมทำคลิปนะครับที่ผมมีเนี่ย มันมีแค่ร่างนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้นะครับว่าพอสลับไปถึงระดับ Ultra นะครับมันจะใช้แร่อยู่เท่าไหร่แต่ดูเบื้องต้นตรงนี้คือใช้แร่ค่อนข้างจะน้อยนะครับในส่วนของ skill เนี่ยมีอมตะ3วิสร้างเกราะเลือดครับแล้วก็หลบ skill อันนี้ถือว่าเป็น skill พื้นฐานที่ดีมากใครที่ไม่มี Ranger ประมาณนี้ผมบอกเลยครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลยนะ เมื่อสลับเป็น Ultra นะครับก็จะมี damage นะครับ damage 24 เท่านะครับในร่าง Ultra นะครับแล้วก็ Hyper 30 เท่านะครับลดการต้าน skill ของศัตรูแต่ว่ามันไม่ทะลุนะคือผมมองว่าตัวนี้เนี่ยใครขาดตัวทาง buff ทีมให้ทีมแข็งแกร่งนะผมมองว่าค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นตัวนี้นะครับน่าปั้นขึ้นมาใช้งานก็คือปั้นเวล140ไปก่อนนะเดี๋ยวผมรอดูสัก ID หนึ่งแล้วกันนะว่าแบบว่ามี ID ไหนที่ มีกบเยอะมากพอเนี่ยอาจจะปั้น max มาทดสอบให้ดูกันนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะไม่ปั้นนะเพราะว่าผมก็จะรอ collabo นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ไงก็เดี๋ยวคงจะรีวิวให้ดูครับส่วนความสามารถ hyper นะครับเป็นการสร้างร่างโคลนความสามารถอันนี้เนี่ยโอ้มีหลาย collabo เหลือเกินนะคือก็ยังเป็นความสามารถที่ใช้เมื่อไหร่ก็ยังติดดีอยู่เรื่อยๆครับคือปล่อยตัวออกมาปุ๊บเนี่ย Ranger จะแยกออกมาเป็น2ตัวโดยที่ status ไม่ได้ลดนะเปรียบเสมือนเป็น Ranger 2ตัวเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยความสามารถอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่ ก็ดีอ่ะถือว่าก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก combo นะครับ combo ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น combo ตัวหนืดและหนืดพวกนี้จะเป็นระดับเทพไปเลยนะลองลงมานิดนึงเนี่ยก็จะเป็น เพิ่มนะครับศัตรู5วิเพิ่มปล่อยตัว5วิเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยพวกนี้ก็จะเป็นแบบดีมากๆอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่ก็ดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเปรียบเสมือนการปล่อย Ranger ออกมา2ตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีตัวชนใกล้ครับแนะนำว่าปั้นเวล140 Ultra ก็พอครับขึ้นมาใช้งานนะ รีบปั้นกันขึ้นมานะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ID หลักนะครับก็จะรีวิวให้ดูนะครับฉะนั้นเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับตัวเกมก็ถือว่าแจกค่อนข้างจะเยอะนะคุ้มค่ากันไหมครับสำหรับ7ปีครึ่งนะครับก็คิดว่าหลายคนน่าจะโอเคนะตัวกาชาตามที่บอกครับกักเอาไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ10 โมงเช้าหลังจบเสร็จวิ่งเนี่ยมีตู้มาแน่ๆแต่เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นตู้ชนะธาตุอาจจะไม่น่าสนใจตู้ที่เรารอลุ้นนะครับอาจจะยังไม่มาในวันพรุ่งนี้นะอันนี้ผมบอกก่อนนะครับตู้ แสงมืดเก่าอาจจะยังไม่มาในวันพรุ่งนี้แต่ว่ามาในช่วงสัปดาห์นี้ผมใช้คำว่ามาในช่วงสัปดาห์นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปตกที่วันไหนนะครับเพราะว่าตู้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเอาที่ผ่านๆมาเนี่ยส่วนใหญ่บางทีมันจะมาประมาณสักวันที่16นะประมาณนี้น่าจะวันที่16นะครับฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าไม่มาก็รอดูภายในสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของตู้แสงมืดเก่าที่หลายคนรอคอยนะครับก็ รอลุ้นกันได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ให้เก็บกั๊กนิดนึงนะครับ ผมก็จะเก็บกั๊กเอาไว้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเปิดทิ้งท้ายกันอีก หนึ่งรอบแล้วกันนะคือก็อยากได้นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับตั๋ว รับมาให้หมด รับมาให้หมด โอเคเปิดทิ้งท้ายกันหนึ่งทีครับ โอ้จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าเกลือมากนะครับ ตั้งใจจริงๆคลิปนี้ตั้งใจจะเปิดตั๋ว7 ปีครึ่งนะโอ้แต่ว่าอยู่ดีตัวเกมก็เอาตู้ออกไปซะงั้นนะครับคิดว่าเดี๋ยวคงเอาคืนเข้ามาแหละน่าจะเป็นบั๊กนะครับหรือว่าเอาไปซ่อมอะไรนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ7ดาวล้วนครับฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เตือนนะคลิปนี้ถือว่าทำออกมาเตือนนะเพราะว่าตั๋ว55ใบมันยังเพิ่มโอกาสตัวบอสอยู่นะครับเผื่อบางคนแบบว่าโอ้โหตัวเยอะเหลือเกินนะครับเอามาเปิดดีกว่านะอันนี้กิวผมเนี่ยลืมส่งแข่ง1สัปดาห์ครับตกมาอยู่หลีกทองเลยนะครับเดี๋ยวขอกดรับ เกียร์นิดนึงID 8นะครับก็คงต้องพึ่งเกียร์ตรงนี้นะเพราะว่าเปิดกาชาเกียร์ที่แบบว่าเน่าเลยนะครับค้อนถือว่าได้ค่าที่พอจะใช้ได้นะครับ โอ้ปืนค่าไม่ดีเท่าไหร่นะ ป้องกัน โอ้โหมีแต่เกียร์ตีบวกเท่านั้นเลยครับขอกระเป๋าอยากได้กระเป๋ามากกระเป๋านะกระเป๋าโอ้โหก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่ง โอ้โหอยากได้กระเป๋ามากเลยครับ ID 8นี่ไม่มี โอ้โหปืนก็ยังเป็นเกียร์เน่าอยู่นะ กระเป๋ามาสักชิ้นหนึ่งโอเคโอ้ยได้หลบ skill สูงมาก โอเคแบบนี้สบายใจแล้วนะครับID 8ก็พอจะมีเกียร์นะ ส่วนการ เชิญเพื่อนครับการที่จะรับเพื่อนID 8มีคนถามอยู่กันว่าเมื่อไหร่นะครับจะเปิดรับเพื่อนนะก็น่าจะเป็นช่วง สัปดาห์สุดท้ายเดี๋ยวเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยานะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาสักประมาณ สัปดาห์สุดสัปดาห์นี้อาจจะสุดสัปดาห์นี้จะเริ่มมีการทำคลิปนะครับใบ้โคโลโบนะแต่ก็จะใบ้ห่างๆนะเป็นสุดสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวขอไปแอบคุยในกลุ่มสมาชิกก่อนแต่ไม่ต้องกลัวนะคนที่ไม่ใช่สมาชิกช่องยังไงผมก็ทำคลิปให้ดูอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการใบ้โคโลโบนะครับยังไงก็ใบ้ห่างๆนะให้แบบว่าเริ่มแบบกระตุ้นนะให้รู้สึกอยากจะเก็บตั๋วนะครับอยากจะเก็บรูบี้เอาไว้นะครับก็เดี๋ยวคงจะทำคลิปนะครับในสุดสัปดาห์นี้ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะเอาวันนี้ประมาณนี้ครับถือว่ามาแจ้งเตือนกันนะครับว่าตั๋วกาชาที่ตัวเกมจากมานะจากด่าน55ใบ โอ้อย่าพึ่งมือลั่นจนหมดอาจจะลองเปิดนะอาจจะแบ่งเปิดแบบที่ผมเปิดเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เลยนะแล้วก็กบนะครับโอ้แจกมาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับกบดำ10ตัวกบแดง12ตัวนะครับแล้วก็กบแดง7ดาวอีก1ตัวถือว่าค่อนข้างจะคุ้มแล้วนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ